โอมชานติ
Om Shanti.
วันนี้วันที่
Today is fourteenth March twenty twenty-three,
สิบสี่เดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบ สามเราจะมาฟัง
and we shall listen to the essence of today's Murli.
สาระของเม รีในวันนี้
In the essence, Baba says,
ใน สาระบาบาได้พูดว่า
Sweet children,
ลูกๆที่แสนหวาน
Shiv Baba is the Alaukik traveler
ชิบาบานั้นคือนักเดินทางอโลกิก
who makes you beautiful.
ผู้ที่ทำให้ลูกสวยงาม
As you continue to remember this traveler,
เมื่อลูกนั้นจดจำนักเดินทางคน นี้ได้อย่างต่อเนื่อง
you become first class.
ลูกก็จะมาเป็นคนชั้น
The question from today's Murli,
หนึ่ง คำถามของเมรีในวันนี้คำสั่งที่
what elevated directions
สูงส่งอะไรสำหรับ
for making effort
เพียรพยายาม
does each godly student receive
ที่ลูกนักเรียนพระเจ้าแต่ละคนได้รับในยุคบรรจบพบกัน
at the confluence age? Answer, godly students receive Shrimat
คำตอบนักเรียนพระเจ้าจะได้รับ สีหมัด
to become pure at this time,
ที่จะกลับมาบริสุทธิ์ในเวลานี้
and they make effort
และพวกเขาก็เพียรพยายามที่จะได้รับอาณาจักร
for the kingdom. Each of you has to be
ลูกแต่ละคน จะต้องห่วงใยกับตัวลูกเองและก็บอกคนอื่นๆ
concerned for your own self and tell others in order to get your inheritance
เพื่อที่จะได้รับมรดกของลูกจากพ่ออันไม่มีขีดจำกัด
from the unlimited Father, tie a rakhi of purity
ให้ผูกลักกี้ความบริสุทธิ์ใน
in this final world.
ชาติสุดท้ายนี้
Stop increasing the population in this land of death.
หยุดเพิ่มประชากรในแผ่นดิน แห่งความ ตายนี้ จงมาเป็น ของพ่อและมาเป็นผู้ที่มีค่า
Belong to the Father and become worthy of heaven.
ต่อสวรรค์ โดยการทำตามคำสั่งของพ่อ
By following the Father's directions
และมาเป็นผู้ที่ปราศจาก
and becoming viceless at this time,
กิเลสในเวลานี้
you will become viceless for twenty-one births.
ลูกก็จะ มาเป็นผู้ที่ไร้กิเลสได้ถึงยี่สิบเอ็ดชาติ
Baba says, you will become viceless for twenty-one births if you become viceless for this one.
ลูกนั้นเป็นผู้ ที่ปราศจาก กิเลส ถึง ยี่สิบเอ็ด ชาติ เพียงแค่ลูกนั้นอยู่อย่างบริสุทธิ์เพียงแค่ชาติเดียวเท่านั้น
The essence for Dharna for today's Murli, first point,
สาระของคุณธรรมในวันนี้จงเอาความรักสติปัญญาของลูก
remove your nuclear love from everyone else and connect it to the Father.
ออกจากทุกคนอื่นๆ
Become pure
และติดต่ออยู่กับ
and thereby become an angel
พ่อ จงกลับมาบริสุทธิ์
in the land of angels.
และขณะเดียวกันจงมาเป็น เทวดานางฟ้า
Second point, you have to follow the elevated directions of the mother and father.
ในแผ่นดินของนางฟ้า จุดที่ สองลูกจะต้องทำตามคำสั่งที่
Do not give them your directions under some
สูงส่งของแม่และพ่อ อย่าได้ ให้
influence of body consciousness.
คำสั่งของลูกภายใต้
Bapdada's blessing for us children today is,
อิทธิพลของ สำนึกร่าง บางอย่าง
may you be a world benefactor
พรของบัพตดา สำหรับเรา
who gives rays of all the powers to the whole world
ลูกๆในวันนี้ ขอให้ ลูกนั้นจงเป็นผู้ให้คุณประโยชน์โลก
as a master son of knowledge.
ผู้ที่ให้รังสีพลัง
Again,
ทั้งหมด
may you be a world benefactor
กับโลกทั้งหมด เช่น นายพระอาทิตย์แห่งความรู้
who gives rays of all the powers
ขอให้ลูกจง
to the whole world
เป็นผู้ให้คุณประโยชน์โลก
as a master son of knowledge.
ผู้ที่ให้รังสีพลังทั้งหมดกับโลกทั้งหมดเช่นนายพระอาทิตย์แห่งความ
Just as the sun brightens the world
รู้
with its rays,
ดังเช่นพระอาทิตย์นั้นส่อง
in the same way,
สว่างโลกด้วยรังสีของ
all of you are master sons of knowledge.
มันในทำนองเดียวกัน ลูกๆทั้งหลายคือ
And so you must continue to give rays
นายพระอาทิตย์แห่งความรู้
of all your powers to the world.
และ ดังนั้นลูกก็จะต้องให้รังสีพลังทั้งหมด
You have received this Brahmin birth
ของลูกกับโลก
to benefit the world,
อย่างต่อเนื่อง
and so
ลูกได้รับชาติเกิดบรามินนี้
remain constantly busy
ที่จะให้ประโยชน์โลก
doing this task.
และดัง นั้นให้คงอยู่อย่างไม่ว่าง
Those who keep busy
เว้นที่จะทำงานนี้ตลอดเวลา
stay free from obstacles and are also destroyers of obstacles
ผู้ ที่อยู่อย่างไม่ว่างเว้นก็จะอยู่
for everyone else.
อย่างเป็นอิสระจากอุปสรรค
No obstacle can come to them.
และก็ยังเป็นผู้ทำลายอุปสรรคให้กับ
Today's slogan is,
คนอื่นๆด้วย
while looking after your responsibilities,
อุปสรรคไม่สามารถมาหาพวกเขาได
hand over everything to the Father
้ คติพจน์ในวันนี้ในขณะที่ดูแลการรับผิดชอบของลูกให้ยกทุก
and remain as double light as an angel. Repeat,
สิ่ง
while looking after your responsibilities,
ให้กับพ่อและคงอยู่อย่างเป็น
hand over everything to the Father and remain as double light as an angel.
double light เช่นเทวดา นางฟ้า ใน ขณะที่ดูแลการรับผิดชอบของลูกให้ยกทุกสิ่งให้กับพ่อ
Acha, Om Shanti.
และคงอยู่อย่างเป็น double light เหมือนกับเทวดานางฟ้า อัจฉะโอมชานติ